ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นลาเต้มัคคิอาโต้กันค่ะ ก็ทำกาแฟเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ก็ตักกาแฟนะคะ 2 ช้อนเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็บดค่ะ น้ำร้อนที่ 100 ml นะคะ ก็ใส่เลยค่ะ แล้วเราก็เอากาแฟที่ได้ค่ะ มาเทเลยนะคะ ก็วางไปเลย โอเคค่ะ กาแฟออกมาแล้วนะคะ เราก็เริ่มเบาไฟได้ค่ะ โอเค ทีนี้เมนูลาเต้มัคคิอาโต้นะคะ ข้อแตกต่างของเอสเปรสโซ่มัคคิอาโต้กับลาเต้มัคคิอาโต้อยู่ตรงนี้ค่ะ ลาเต้ก็คือกาแฟนม เพราะฉะนั้นเราจะใส่นมเยอะนะคะ นี่ก็เลยจะเทนมมาค่ะ ที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ เทลงในแก้วลงไปก่อนได้เลยค่ะ เราเทลงไปเลยนะคะ แก้วใบนี้นี่เป็นแก้วขนาด 8 ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟที่เราได้เนี่ยแหละค่ะ เราก็ค่อยๆเทตามลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นเมนูลาเต้มัคคิอาโต้นะคะ พอเราเทกาแฟลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าลาเต้มัคคิอาโต้ก็คือกาแฟเนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงกลางนะ ข้างล่างเป็นนมเป็นกาแฟแล้วก็เป็นฟองนมนะคะ